ครับก็เข้ามาที่ เขาปล่อยให้เช่าบูชาพระเครื่องกันเลยนะครับนี่ก็เขาก็ขายกรอบนะครับกรอบพระนะครับซึ่งมีสร้อยนะครับมีสร้อยด้วยแล้ว จะพาไปดูพระเครื่องกันนะครับซึ่งผมนั้น ได้สอบถาม เจ้าของร้านแล้วนะครับว่าพระเครื่องนั้นราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีสร้อยราคาเท่าไหร่ก็ แตกต่างกันไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสายของวังหน้าทีเดียวนะครับซึ่งมีปิดทองด้วยนะครับ ปิดทองนี้เดี๋ยวจะถามเจ้าของร้านก่อนนะครับว่าราคาเท่าไหร่ นี่ก็ราคาทองเท่าไหร่นี่พระวังหน้า
สามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับดูดูไว้นะครับ
เป็นทองคำแท้นะคะ
เป็นทองคำเทนะครับซึ่ง
เป็นหยกค่ะ
เป็นหยก
ด้านหลัง
นะครับ
เป็นหยก ปิดทองคำแท้
ทีนี้ ผมจะดูนะครับว่าพระสายวังนั้น ซึ่งทุกท่านนั้นจะเลือกได้เลยนะครับราคานั้นอยู่ประมาณ สามร้อย ห้าสิบบาทนะครับ นะครับ
ถ้าสั่งเยอะเยอะลดได้นะคะ
อ๋อถ้าถ้าสั่งเยอะลดได้นะครับ
ลดลดได้อีกค่ะ ค่ะ อันนี้ก็
เดี๋ยว
อ่าหยกเหมือนกันค่ะ เป็นสีแดง
สีแดงนะครับ
ค่ะปิดทองคำแท้เหมือนกันค่ะ
คำเท
ทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
จะพาดูหยกก่อนนะครับนี่ก็เป็นกำไลหยกด้วยนะครับกำไลหยกนะครับลักษณะกำไลหยกนั้นซึ่งจะมีทั้งเข้ม กับสี ไม่ไม่เข้มนะครับ นี่ก็มี ชุดเบญจภาคีด้วยชุดเบญจภาคีนั้นก็ มีปิดทองครับปิดทองเปียกทองครับ ก็
เปลือกเปียกทองฝั่งมุก
ทองฝังมุกนะครับ
อ่า ดูชัดๆ
นะครับ
ชุดเบญจภาคี
นี้แพงไหมชุดหนึ่งแพงไหม
ไม่แพงค่ะ
นี่ แพงราคาอยู่ที่สามพัน หรือว่าสามพันห้า ก็ราวๆนี้แหละเนาะราคาดูไปแล้ว
อ่า อ่า
นี่ก็มาดูสายตรงนี้เลยสายวังเหมือนกันนะครับ จะพาชมสายวังเต็มที่วันนี้ ก็มีทั้ง
หลวงพ่อแก้ว
องค์ ร้อย อ๋อนี่ครับเขาบอกว่าองค์ละร้อยนะครับ
อันนี้องค์ละสองร้อยค่ะ
เจ้าของพระ อ๋อ
ด้านหลังจะ
โทษทีโทษทีครับองค์ละสองร้อยนะครับ
ด้านหลังจะมี
เม็ดพระธาตุ
ค่ะแม่พระธาตุค่ะ
อืม สวยๆนะครับ พระชุดนี้นี้พิมพ์คมชัดจริงๆนะครับ เป็นตามราศีนะครับราศีเกิดพอดีเลย
ค่ะประจำค่ะ ราศีเกิด
ประจำราศีวันเกิดนะครับ นี่ก็ทางนี้ก็ปิดทองเหมือนกัน
อ่า วังหน้า
วังหน้านะครับสายวังทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ทีนี้ผมจะพาเดินชมเลยนะครับชมเรื่อยๆนะครับราคาพระ
อันนี้
ทุกท่านก็ได้เลือกเห็นแล้วนะครับนี่ก็ เป็นพระหลวงปู่แก้ว นี่ ก็พระสมเด็จครับสายวังนะครับ ซึ่งเจ้าของพระก็บอกว่าราคาอยู่ ประมาณ สองร้อยเหรอ
จ้าอันนี้สองร้อยค่ะ เป็นพระเรืองแสงค่ะ
อ๋อสองร้อยนะครับ พระเรืองแสงสองร้อย ครับ นี้
แล้วก็หลวงพ่อแก้ว
หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน
วัดเครือวัน ก็มาทาง
จะชอบชอบองค์ไหนชุดไหนก็ คุยกันได้เดี๋ยว ทิ้งทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับทิ้งเบอร์ไว้ให้นี่ก็
ศูนย์แปดห้า หนึ่งสี่หกเจ็ดหกเจ็ดสี่ค่ะ
ครับ
ติดต่อนุ้ยนะคะ
ติดต่อนุ้ยได้นะครับนุ้ยได้
ค่ะร้านนี้ ร้านนี้ชื่อนุ้ยค่ะ
นี่ก็สมเด็จ สมเด็จอะไรนี้
เอ่อ
อ๋อเจตดาพรหม
ค่ะ
ครับเจตดาพรหมนะครับ
เจษฎาพรหมตุ๊กตาผูใบสี
เจตดาพรหมตุ๊กตาหูใบสี
ค่ะ
ต่อไปก็มาชมฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็
อันนี้ก็เป็นเอ่อ
พระ
เนื้อชานหมากค่ะ
พระเนื้อชั้นหมากมีทั้งคู่ทั้งเดี่ยวเลย
ค่ะมีคู่
พายเดี่ยวพายคู่
นะคะ
ก็ขาสิงด้วย นี่ก็ขาสิง ราคาเท่าไหร่บอกเลยนะครับราคาเท่าไหร่
อันนี้ ไม่แพงนะคะ องค์ละสามร้อย
องค์ละสามร้อยนะครับองค์ละสามร้อย
อ่าเป็นเนื้อชานหมาก
ทีนี้ก็ ดูองค์ต่อไป เผื่อทุกท่านชอบนะครับ
อืม
นี่ก็มี พระองค์ใหญ่ๆด้วยนะครับองค์ใหญ่ๆเห็นนะครับ นี่ สวยทีเดียว ครับ
อันนี้วัดคงข่อย
วัดคงข่อยนะครับนี่วัดคงข่อย ก็มีอยู่สามองค์ครับสมเด็จไม่ตัดปีกก็มีครับซุ้มกอก็มีนะครับ นี่นี้อะไรนี้
อ๋อเป็นหยกค่ะกำไรเอ่อสร้อยข้อมือหยก มีเม็ดพระธาตุค่ะ
กำไรหยก มีเม็ดพระธาตุ
ค่ะ
ราคาบอกได้ไหมราคา
ได้ค่ะ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบทีนี้ก็มาดูสมเด็จก่อนนะครับ
ค่ะ
สมเด็จทางนี้ก่อนเลย สมเด็จนี้แตกต่างกันนะราคาเนี่ย
ก็แตกต่างกันค่ะองค์ละสองร้อยสมเด็จ
อ๋อองค์ละสองร้อยนะครับดูนะครับ
ค่ะ
สวยนะครับคมชัดทีเดียว
เนื้อกลางใสค่ะ
นี่ก็เรียกว่าเนื้อกังใสนะครับ นี่ก็ พระ
วัดโพค่ะ
วัดโพก็ดูผี
กระดูกผีวัดโพ
นะครับวัดโพ เนื้อก็สวยนะครับวัดโพนะครับ นี่ก็
อันนี้บางขุนพรหมค่ะ
นี่เป็น บางขุนพรหมสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ครับ
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยนะครับดู
ค่ะอันนี้บางขุนพรหม
ดูความคมความชัดเจนของเนื้อนะครับ นะครับ
ด้านหลังจะมีประทับตาค่ะประทับตาวัด
อ๋อด้านหลังมีทับตาแล้วก็ดูฝั่งนี้ก่อนนี่
ค่ะ
สวยงามๆเลย นี่ก็เป็นสมเด็จ
สมเด็จวัดระฆังค่ะ
สมเด็จวัดระฆัง
ค่ะ
แพงไหม
ไม่แพงค่ะ องค์ละสองร้อย
องค์ละสองร้อยโอ้จัดเต็มเลยนะครับจัดเต็มใครชอบ ก็ทักมาได้เลยนะครับราคาพระของสมเด็จก็มีราคาให้ดูกัน
นี้บางขุนพรหม
นะครับ
บางขุนพรหม
ต่อไปก็บางคุณพรมนะครับ
อ่าฟองเต้าหู้ค่ะ
อ๋อบางคุณพรมฟองเต้าหู้นะครับเห็นไหมครับ จะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ เผื่อทุกท่านนั้นจะได้ดูกันเห็นไหมครับ พระนั้นถ่ายให้ดูเห็นเห็นเลยนะครับ ทีนี้ก็ดูพระองค์ใหญ่กันนะครับ นี่ก็เป็นพระองค์ใหญ่นะครับ เหมือนกับบาทเลยเป็นยันยุ่งนะครับเป็นหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับเห็นไหมครับ นี่เวลาเปิดจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ด้านในนะครับ นี่นะครับ มีเบี้ยแก้ด้วยยันนะครับ ต่อต่อไปก็นี่ หาดูชมได้ยากมาก ซึ่งเป็น
เอ่อเนื้อ
หลวงปู่บุญ
เนื้อจินดามณีค่ะ
เนื้อจินดามณีนะครับหลวงปู่บุญ
อ่า อันนี้ครุฑกา ครุฑกาค่ะ
กา ราคารู้ไหมราคาเท่าไหร่
อ๋อห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นนะครับชุดนี้ชุดห้าหมื่นนะครับดูไว้นะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ นี่ก็มี มีระฆังนะครับ
อ่าระฆังปู่ยิ้มวัดหนองบัว
ระฆัง
กาญจนบุรี
หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ นี่ก็ผมได้ถ่ายให้ทุก ท่านดูกันนะครับเผื่อทุกท่านนั้นสนใจองค์ไหนก็ติดต่อมาได้นะครับเบอร์ก็ทิ้งให้แล้วนะครับเบอร์ว่า เบอร์โทรไหนนะครับก็โทรมาคุยกับเจ้าของพระได้เลยนะครับผมก็